เพราะว่าคือเราพักเบรกในในห้องนะคะก็ต้องขออภัยทุกท่านนะไม่ได้แนวทางของ ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะคะก็เลย งานนะคะกลั่นกรองโครงการนะคะเป็นคณะอนุกรรมการจังหวัด เพื่อจัดทำแผนนะคะเพราะว่าแผนนี้นะคะเราต้องเสนอทางอนุกรรมการจังหวัดด้วยนะคะเพื่อให้ได้รับทราบแล้วก็ได้ อนุมัติ
มันก็น่าจะเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่เราซ่อม ซ่อมบ้าน ตอนนี้ซ่อมบ้านเรามีเยอะของศูนย์ บริการคนพิการจังหวัด รอบแรกนะครับ เพราะตอนนี้กระแสในนครพนม นะครับ ของกม มณฑลทหารบกที่สองร้อยสิบ เป็นหลักเป็นแสนนะครับ ล่าสุดที่ของตำรวจครับ ตำรวจ โดยท่านผู้บังคับการคนปัจจุบันนั่นแหละท่านก็เชิญชวน พี่ๆตำรวจ ร่วมกันสละ แล้วท่านทำทุกอำเภอนะ ผมมีโอกาสไปร่วมที่ เอ่อที่ไหนที่ปาปากส่วนหนึ่ง แล้วก็มีหลายอำเภอที่กำลัง หรือแม้แต่ของท่านปฐมพรมานะ อัพหน่อยเถอะตอนนี้ก็ชุมชน ที่เรียกว่าพอช อันนี้เขาก็ทำเรื่องการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเหมือนกัน ครับเพราะฉะนั้นจะมีเยอะมาก